ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ และเหล่าผู้การทุกท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์ท้ายปีของ Azur Lane นะฮะ
指揮官はやっぱりすごいわ。
ก็เป็นอีเวนต์ Caching of Sea of อะไรวะ Caching Sea of the Star ป่ะ อ๋อ นี่ไง Light Chasing Sea of Star นะฮะ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้าย มันต้องสุดท้ายของปีนี้แล้วแหละ เป็นอีเวนต์ของฝั่ง Eagle Union นั่นเอง สมองเบลออีกแล้ว ก็ในอีเวนต์นี้นะฮะแม่งเป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างนรกคือมี UR 2 ลำในอีเวนต์ซึ่งอันนี้น่าจะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Azur Lane ก็อันนี้ก่อนว่าในตู้จะมีกวม Constellation ซานจาติโนแล้วก็แฟชเชอร์ส่วนอีกลำจะเป็นของลัฟฟี่ไททูนะซึ่งในที่นี้ขอเรียกว่า T2 แล้วกัน เมื่อกี้ทำไมเราไม่กดวะซึ่งของลัฟฟี่จะเป็นโหมดแลกแต้มนะฮะ ซึ่งได้ก่อนเพื่อนเลยนะในแก๊ง4นอเนี่ย ก็ใครที่จะเลือกปั้น UR ในอีเวนต์นี้ก็คิดให้ดีเพราะว่าด้วยความที่เป็น UR ยังไงก็ต้องถ้าไม่ใช้ตัวซ้ำอัพก็ต้องเป็นปูรินลุงนะฮะก็แล้วแต่ความอวยของท่านทุกท่านเอาแหละสำหรับเราก็เกริ่นกันมาพอสมควรลิ้นพันอีกละเราก็เกริ่นกันมาพอสมควรนะฮะสมควรด้วยนะโอเคช่างมันก็ UR ในรอบนี้จะเป็นของฝั่ง Eagle อยู่หรือคืออเมริกันนะฮะวัยรุ่นเมกันนั่นเองซึ่งรอบนี้จะเป็นดีไซน์โอเคมากเลยนะจะออกแบบเป็นสาวแก้วโอเคผมได้เปิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตอนเซิร์ฟมันเปิดนะฮะแล้วก็เมื่อเช้าเหมือนว่าคือตื่นมาตอนเช้าตอน8โมงแม่งยังต่อไม่เสร็จเลยเหมือนแบบเห็น2ลำสุดท้ายมี5ชั่วโมงอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่10ลำแรกไปเลยเพื่อให้เป็นการเสียเวลาแหมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่คิดว่าปีนี้ไม่น่าจะทำแล้วนะแต่
あなただったのね。私はネバダ級。
มาอีเวนต์เป็น USA ไอเราก็เมน USA ซะด้วย
私はあのバカの妹。
ก็ลุยไปเลยแล้วกัน
あなたが指揮官？ん？
ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่ง
名前？
เอ้ยเรือม่วงมาได้
そんなの知らない人に簡単に教えられませんよ。
ออกตั้งแต่ต้นๆนี้ก็ดีนะฮะโอเค สำหรับลำแรกที่ออกมาก็คือเป็นซานจาติโน่นะฮะ
なんて、今のは冗談です。
ออกเสียง accent ผิดต้องขออภัย
私は三女神とインディペンデンス級空母の一隻にして
เป็นเรือ
今日からお世話になる
บรรทุกเครื่องบิน ชั้น Independent นะฮะ
新しい子ですよ。
เป็น CL RC อ๋อ เรือบรรทุกเครื่องบินเบานะฮะ Light Carrier โอเค ล็อกไว้หนึ่ง
はじめま。
ไป
指揮官さん。ガス購入。
กัสกอนมิว
モジュール変更。
มาไงนี่ อ๋อ โอเค แหม่ มาให้ความหวังตั้งแต่เมื่อเช้า แล้วก็หักเราทิ้ง แย่ชะมัด กินน้ำสักครู่นะเมื่อกี้ โอเคปะ ไปกันต่อเลย นี่แหละความลับผมกัปตัน ผมลืมเตรียมอะไรวะ ตารางเวลาสร้างของเรือแต่ละคนเอาไว้อะช่างมันเลยกัน ไปแบบนี้ดี คงความโปรดักชั่นกากยันสิ้นปี ปะ
指揮官。
โอคาโฮมา
ロンドン級。はじめまして。
มุกาสะโอ้โหดับเบิล
はじめまして。あなたが指揮官？
ซักเซส
ロンドン級。そなたが。
เอโต
あなたが。私はレナン。指揮官。
อย่าเบะ โอเค ไปต่อกัน จะว่าไป อีเวนต์รอบนี้ก็มีแต่เรือสาย เบิ่มเบิ่มคือลือ น่าจะถูกใจสายผู้การที่ชอบสาวโตโต จะใช้คำพูดยังไงให้มันดูไม่เสื่อมดีวะเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะสำหรับสายท่านผู้เจริญแล้วกัน <laughs> โอเค น่าจะถูกใจหลายๆท่านนะฮะ แต่ส่วนตัวแล้ว
この私。
ดีไซน์ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าใน
私はね。
Eagle เนี่ยผมค่อนข้างชอบ
お待たせ。
เลย โอ้
少年。
ส่วนตัวใน Eagle เนี่ยค่อนข้างชอบนิวเจอร์ซีย์มากกว่านะฮะ
同じ側で。はじめまし。
ฮันหนีในตำนานนี่
はは。最上型中。
แล้วก็เฮเลนา
はは。
กิโลแล้ววะเนี่ย 30 อ่ะ 40 เอ๊ะ ทำไมไอ้สองลำ ทำไมสองลำแรกนี่มันเหมือนเห็นเวลาเดิมสองรอบแล้วนะ ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบหลัง Azur Lane เขาอัปเดตไอ้
ロンドン級。はは。
Quick Building เนี่ย
はじめまし。
เพราะเมื่อก่อนกด
ヘイ、
Quick Building มันจะค่อยๆเปิดทีละอันทีละอันทีละอันใช่ไหมเรายัง
君はこの
พอเห็นเวลาไงแต่นี่มันไม่เห็นนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยลุ้นสักเท่าไหร่เลยนะ โอเค รอบที่ 40 ไม่มีนะฮะ โอเค ไป 50 ละ
少年、あんたが私の指揮官かい？お前が指揮。君はこの、あんたが指揮。
ป่ะ
無限の光年を超え、澄んだ夜空に輝く星々。
Constellation มาแล้วนะฮะ ว้าว
眼で確かめ、
โอเค เ
瞳で見届け、
รือที่
天の空のきらめきを抱きしめてこそ、
คลิกเราได้นี่มาละ ผมค่อนข้าง
人のロマン。
ในอีเวนต์นี้ผมค่อนข้างชอบดีไซน์
指揮官。
ロンドン級の末。あんたが指揮官。ん？
ของ Constellation นะฮะ เป็นคนชอบสาวผมฟ้าอยู่แล้วด้วย
いや、指揮官。ハロー、指揮官。少年。
นี่ มันว่ายังไงดี นางดูน่ารักอ่ะ ป่ะ โอเค ทีตอนนี้มี Sanjatuno Constellation ก็จะเหลือกวมกับ เฟเชอร์ ปะ ไปดีเรา เหลือเหลือคิวเหลือเหลือ
はじめまして。指揮官さん。はじめま
บอ
ヘイ、指揮。
無限の光年を超え、
โอ้โห พอพูดอวยหน่อยนี่มาเบิ้ลเลย
澄んだ夜空に輝く星々。
ก็โอเคก็ดีไม่ต้องเปลืองปูลินทอง
金剛型2番艦。
อีเอะอ่ะ มาไงเนี่ย
ハロー、指揮。ロンドン級の私はレナ。ん？
โอเค 60 ก็ครึ่งร้อยละ เอ๊ะ อ๋อ โอเค แล้วก็ตกใจ
無限の光年を超え、
โอ้โห เธอ
澄んだ夜空に輝く星々。
เธอ อ่ะ
はじめまして。
เอา ไป ก็
あなただった。
น่ารักให้อภัย
少年。あ、ヘイ、
โอ้ย
少年。
ให้ตายสิ
指揮官。指揮官。
เอ้ย เดี๋ยว
はじめまして。ヘイ、
หลอนหู ไอ้คำว่า เฮ้ย 80 แล้วนะ 4-50 เออ รู้สึกว่า ผม เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน จำไม่ได้ แต่กวมนี่น่าจะเป็น CB หรือเปล่า น่าจะเป็น CB นะฮะ เดี๋ยวขอเปิดข้อมูล
ここが新たな戦場か。
อันนี้ไม่ใช่ละ
<laughs> 待たせてくれる。
เออ
あなたが指揮。君はこの指揮官さん。
เฮ้ย
ん？ハロー、
เฮ้ย
はじめまし。
เฮ้ย
私はネバ。
เฮ้ย อะไร โอเค สักครู่นะฮะ
少年。
อะอะ อะ อะ เอามางี้ โอ้
Morning everybody! こちらユニオン所属 CB2 グアムより中継します。
Welcome โอ้โห นี่ไงเป็น CB จริงด้วย
そこにいるのは噂の指揮官ね。
โอ้โห
新しい美少女観戦タレントを迎えた今のフィーリングを一言。
โอเค
短めにまとめてね。
Yes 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 ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ UR ใน อีเวนต์นี้นะฮะ เป็น USS Guam นะฮะ เป็นเรือ ถ้าในวิกิเนี่ยจะเขียนว่าเป็น Leg Cruiser นะฮะ ของเราจะเป็นเรียกเป็น CB นะฮะ ก็เป็น ภาษาไทยเขาเรียกยังไงนะ เรือ ลาดตระเวนประจันบานหรือเปล่า น่าจะนั้นแหละ โอเค อุ้ยเราถือว่าปิดจ็อบได้ หรือว่ามันเป็นมาตรฐานของเราอยู่แล้ววะ จำไม่ได้ แต่ ถือว่าโอเคอยู่ 80 ถือว่าคุ้ม เราจะเหลือแฟชเชอร์นะ แฟชเชอร์เนี่ย เอาสัก อีกสัก2โลไหม เผื่อเจอ ผมเห็นเพื่อนๆผู้การหลายคนในกลุ่มเนี่ยเขา หากันไป บางคนแม่งการันตีไป ถึงการันตีไป ครั้งที่2 ครั้งที่3เลยมั้ง เพื่อหาไอ้เรือเลดม่วงเนี่ย ผมก็บอกอยากจะปามหน่อยว่า ใจเย็นๆสหาย มัน นายไม่ต้องรีบถลุงขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเหลือแค่เรือม่วงเนี่ย เปิดไว้สัก เปิดวันละ3อันน่ะ เปิดวันละ3ลำอ่ะ เดี๋ยวก็ออกจริง สูตรนี้ได้ผลมาตลอด ไหนวะ เนี่ย แฟชเชอร์ก็มีแลกแต้มเนี่ย ดังนั้นก็ ไม่ต้องรีบนะ ทุกท่าน เราลืมแคปหน้าจอนี่หว่า ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปแคปตอนตัดอะไร
最高の一枚をパシャ。 <laughs> 美少女観戦でマルチタレントのグアムと愛しの指揮官のツーショット、バッチリ決まったね。
โอเค ผมขอพูดอะไรหน่อยที่บอกว่าจะพูดตอนแรกก็คือ กวมเนี่ย ไอ้คนหลายๆคนแล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่า เอ้ย นี่เรามีกันดั้มใน Azur Lane แล้วสินะ มันมีก็ไม่แปลกใจหรอก ก็คุณก็ดูอย่างไอ้ตัวแดงๆที่อยู่กับฝั่งเทคเคสหรือไอรอนบัตน่ะ ที่จะมีติดเรือทุกคนไว้เลยอ่ะ ไอ้ตัวปีศาจนั่นนะแม่งยิ่งกว่ากันดั้มอีก แม่งไคจูชัดอ่ะ ทีนี้คนอื่นคนปกติเขาจะมองว่าเป็นกันดั้ม เฮ้ยของผมไม่ว่ะ ของผมมองแวบแรกผมนึกถึงไอ้หุ่นไอ้นั่นน่ะ ไอ้เนอร์วาสใน ไอ้หุ่นเนอร์วาสในยูเรกาเซเว่นน่ะ ไอ้หุ่น ไอ้เนอร์วาสร่างสุดยอดเลยมั้ง ที่มันจะข้างบนมันจะตันๆน่ะ ถือว่าเท่นะเท่ แล้วโอ้โห นี่เดี๋ยวนะ ป้อมปืน ตรงหน้าอกมันเป็นป้อมปืนเลยเหรอวะ เอ้ย ดีไซน์แม่งเท่นะเนี่ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วก็ ในส่วนของตัว สาวคนนี้นะฮะ ก็ ดีไซน์เป็น ออกมาก็จะเป็นสาวแก้ว สำเนียงนี่ ใช้ได้เลย ก็น่าจะถูกใจ ผู้การ สายเบิ่มเบิ่มเนี่ยคือลือแน่ใช่ไหม นะฮะต้องใช่แล้วแหละ เห็นคนใน Discord นี่ก็วีดวีดกระตู้ฮูกันเต็มเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่ออีก สักสองโล สัก2โลพอ เอาให้มันปิดที่101จะได้สวยๆ โอเค ไปเลย ดีไซน์ถือว่าเจ๋งนะ คือตอนแรกเห็นดีไซน์มา
ここはどこなの？
ข้าง หลังมันเป็นหุ่นยนต์แหละ
君はこ
ไอเราก็นึกว่า เดี๋ยวนะนี่
あんたが指揮官。
มันจะเล่นไอ้นี่เปล่าวะ
ロンドン級の
ไอชั้นไอโอวะ
君はこの
อีกลำหนึ่งอะแต่อ๋อไม่ใช่เว้ยมาเป็น CB แล้วนะ
あんたが指揮官くん。はじめまして指揮。
CB เอ้า เอ้า ได้เบิ้ลอย่างนี้เลยเออ โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้อย่างนี้ก็เร้าใจนะสิ อันนี้คือแบบเขาออกมาล่อให้เราเปิดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม ไม่ได้นะ 100 100 4 16ใครวะ อย่าบอกนะ เอาอีกลำเหรอ
ヘイ指揮官。
無限の光年を超え、
อ๋อโอเค โอเค โอเค
澄んだ夜空に輝く星々。
อีกลำจริงด้วย อีกลำจริงด้วยป่ะขนาดเนี้ยฟูไปเลย
ん？いや、指揮官。あんたが指揮。
ดีดีดี ต
指揮官。
้ องแบบนี้ดี
私は
ได้รับความรักจากผู้การ
ヘイ指揮官。
เต็มที่ แน่นอน อยู่แล้วแน่นอน ก็ ผมว่าแฟชเชอร์เนี่ย เราน่าจะแลกแต้มกันแหละ ด้วย เราต้องเก็บทองไว้ ทำตอนนี้คือกำลังทำไอ้นี่อยู่ ไอ้เรือวิจัยเฟส6ซึ่งผมต้องเก็บทองไว้ด้วย จริงๆมันมีเหลือในกล่องจดหมายอีกนะ แต่พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน หยุดเถอะคาร์เตอร์ โอเค ก็ไหนๆเราขอพูดเรื่องเรือไท T2 หน่อยแล้วกัน อ่ะโอเค ผมขอมา อัดแก้ช่วงท้ายหน่อย เพราะว่าเอาจริงๆอยากอัดแก้แม่งทั้ง เอาจริงๆอยากอัดแก้มันทั้งคลิปเลยนะ เพราะว่า ด้วยความเบลอของไอ้เจ้าของช่องนั้นมันตื่นมาแล้วมันก็อัดเลย แล้วแบบมันก็ลืมใส่หูฟัง แล้วทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนแบบเปิดลำโพงมือถืออัดพร้อมกัน เสียงมันก็จะ ออกจากลำโพงมาเข้าไมค์มันก็จะกลายเป็นว่าเสียงซ้อนกันไปเลยอ่ะ นะฮะ
難しいね。
เดี๋ยวขอ
任務を手際よく全部こなせるのは指揮官ただ一人なのかも。
จ้าจ้า โอเค แล้วก็ มาพูดกันว่าตอนท้ายเนี่ยผมจะพูดถึงว่าไอ้เรื่องระบบ T2 ก็คือไอ้ Type 2 นั่นแหละ ในส่วนของ ระบบเนี่ย มันก็เป็นมันดีนะ คอนเซปต์มันดี ก็คือในเหมือนในเนื้อเรื่องเกมปัจจุบันเนี่ยก็จะมี ระบบที่ทำให้ตัว คันเซหรือสาวเรือของเราเนี่ยก้าวข้ามขีดจำกัดเป็น ร่างใหม่ก็เป็นแบบ T2
指揮官、
ก็จะยกตัวอย่างเช่น
新しい任務があるよ。
ก่อนหน้านี้จะมีบิสมาร์ทแล้วก็ยอร์กทาวน์ซึ่งแต่ในกรณีของยอร์กทาวน์อันนั้นเหมือนมาจากอีกมิติหนึ่งอีกโลกหนึ่งหรือเปล่า ก็แต่น่าจะใช้พลังเดียวกัน แต่บิสมาร์ทได้ใช่ ก็คือ อย่างตอนนี้ก็จะเป็นลาฟี่ ซึ่ง ถ้ามันมาเป็น UR บ่อยๆ อันนี้ก็ค่อนข้างอันตราย เพราะอย่างอีเวนต์นี้มาแบบ UR 2 คนในอีเวนต์เดียว มันค่อนข้างที่จะผ่านทรัพยากรปูลินลุงมาก สำหรับคนที่แบบ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ ฟาร์มเก่งขมักเขม้นแบบทั้งวันทั้งคืน ก็อาจจะลำบากกันหน่อย แต่ส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องรีบกันนะฮะ ก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ได้ เพราะว่าปัจจุบันแต้มมัน quest แรก quest เอาแต้มแรก UR มันเพิ่มขึ้นแล้วว่าเหมือนเห็นใน patch note ส่วนใน ไม่คิดนะว่าลาฟี่จะได้ก่อน งี้ ปีหน้าก็ต้องรอลุ้นใช่ไหม เพราะว่าในสี่หน่อเรือพิฆาต เริ่มเกมเนี่ยผม main อายานามิมากสุด แต่ลาฟี่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บแหละ แหมเรือพิฆาต UR ทั้งที ต้องใช้ ในสี่หน่อเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเมนอายานามิมากสุดไง ก็แบบ แอบเสียดายนิดๆแบบเอ้า ไม่ใช่อายานามิเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
難しいね。
ก็สำหรับกาชา ในอีเวนต์ Light Cat Up Sea of Star นะฮะ ก็ ปิดม่านลงได้ค่อนข้างสวยที่ 100 โล 100 ลำนะฮะ ในส่วนของ Flasher เนี่ย เดี๋ยวไป แลกแต้มเอา ก็ สำหรับท่านผู้การหรือเพื่อนๆที่กำลัง เผชิญกับกาชาตู้นี้อยู่ ผมคิดว่า มันง่ายนะ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่เปิดอีเวนต์อะไรก็ตามที่เป็นของ Eagle เนี่ย มัน ไม่ได้ทำร้ายเราขนาดนั้นแบบมันออกง่ายมากเลย หรืออาจจะแบบมันเป็นแค่เราคนเดียวหรือเปล่า อาจจะด้วยความที่แบบเรา main Eagle แบบเป็นวัยรุ่นเมกานะฮะ ก็ขอให้โชคดีเปิดได้แบบในเวลาอันสั้นเลย แล้วก็ ในส่วนของการปั้น UR ทั้งสองคนในอีเวนต์เนี่ยก็ อยากปั้นใครก็ใส่เต็มเลย ชอบใครก็ลุยไปเลย ยัดไปคนนั้นก่อนง่ายดี ใช้พลังแรงอวยนะ พลังแรงอวยนั้นแข็งแกร่งที่สุด ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สำหรับ อีเวนต์นี้ พูดไปแล้วยังวะ เราพูดไปแล้วเนาะ ก็ นี่ก็ใกล้คริสต์มาสแล้ว ก็ขอให้ Merry Christmas ล่วงหน้ากันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ อยู่ๆแม่งก็หนาวขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ไอคนเป็นภูมิแพ้ก็ นั่งฟืดฟาดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปเลยกัน ก็รักษาสุขภาพด้วย นี่พูดสลับกันแบบคงความสมองไหลของเจ้าของช่องต่อไปนะฮะ ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่ ปีหน้าสักคลิปหนึ่ง หลังๆอาจจะมีคลิป vlog มาด้วย อย่างแบบคลิปล่าสุดที่แบบไปถ่ายอีเวนต์ ใน อัลกออาคาน่านะฮะ โอเค ก็แล้วเจอกันครับ